ใครว่าน้ำมันแต่ละปั๊มเหมือนกันนะฮะวันนี้เราจะพามาพิสูจน์น้ำมันคุณภาพระดับโลกที่เคลมว่าวิ่งได้ไกลกว่า 8.24% ในราคาเท่าเดิมด้วยนะ ทุกคนครับร่างกายของคนที่แข็งแรงเนี่ยยังต้องการอาหารที่ดีนะครับเพื่อให้มีพลังงานใช้ในแต่ละวันมีสุขภาพที่ดีใช่ป่ะตัวรถก็เหมือนกันครับนอกจากขุมพลังเนี่ยที่มีความแรงของแต่ละคันที่แตกต่างกันแล้วเนี่ยแน่นอนว่าน้ำมันที่เติมรถยนต์ก็เปรียบเสมือนอาหารที่สำคัญของเขานะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเติมน้ำมันที่ดีเนี่ยมีคุณภาพเนี่ยก็ย่อมให้ตัวรถเนี่ยสามารถวิ่งได้ดีขึ้นและทำให้ตัวรถเนี่ยมีความทนทานอยู่กับเราได้นานขึ้นนะครับผมต้องบอกว่าน้ำมันเนี่ยสำคัญยังไงมันเปรียบเสมือนอาหารยังไงนะครับผมเมื่อเราเติมน้ำมันเข้าไปที่ตัวรถใช่ป่ะแล้วมันถูกฉีดเข้าไปครับที่ห้องของเครื่องยนต์ฉีดเข้าไปที่กระบอกสูบเนี่ยและเกิดการเผาไหม้ครับจุดระเบิดตู้มเนี่ยมันก็จะมีการครับดันเนี่ยลูกสูบแล้วก็ไปหมุนเพลาขับเคลื่อนของตัวรถทำให้ล้อรถเนี่ยสามารถหมุนแล้วก็ขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำมันเนี่ยที่ดีมีคุณภาพมันก็จะทิ้งเขม่าเอาไว้น้อยแล้วก็ให้ค่าพลังงานที่สูงนะครับเพราะฉะนั้นน้ำมันเนี่ยต่อให้เป็นชนิดเดียวกันนะแต่ว่าต่างยี่ห้อต่างแบรนด์นะครับผมไม่แน่นะมันให้ค่าพลังงานที่ต่างกันก็ได้ยกตัวอย่างอย่างข้าวสารเนี่ยแต่ละยี่ห้อต่อให้บอกว่าเป็นข้าวหอมมะลิ 100% เหมือนกันแต่ว่าคุณภาพใช่ไหมความหอมนี่ก็แตกต่างกันก็เป็นไปได้นะครับวิธีการดูนะครับว่าตัวรถเราเนี่ยรองรับเนี่ยน้ำมันอะไรยังไงบ้างนะง่ายๆดูที่ฝาถังน้ำมันนะครับผมแต่ผมเนี่ยมีเคล็ดลับหนึ่งจะมาบอกทุกคนนะเผื่อบางคนไม่รู้ฮะเวลาขับเข้าปั๊มไปแล้วงงๆฮะว่าฝาถังน้ำมันเนี่ยอยู่ฝั่งไหนนะของตัวรถเราเนี่ยเราสามารถดูได้ที่จอมาตรวัดนะที่รถแต่ละคันครับมันจะมีสัญลักษณ์เนี่ยรูปเนี่ยตัวแบบปั๊มน้ำมันเนี่ยตัวแท่นเนี้ยเติมน้ำมันอยู่แล้วมันจะมีลูกศรบอกอยู่ครับว่าหันไปทางซ้ายหรือทางขวาอันนั้นแหละฮะคือตำแหน่งที่อยู่ของด้านฝาถังน้ำมันเพราะฉะนั้นเนี่ยใครครับที่มีรถหลายคันนะหรือบางทีครับไปสับขับรถคันนู้นขับให้คนนู้นคนนี้กุ๊กกิ๊กกุ๊กกักกันบ้างเนี่ยไม่ต้องกลัวแล้วคราวนี้เราสามารถสังเกตได้ง่ายก็เหลกันดูสักนิดนึงครับขับเข้าไปในปั๊มเนี่ยจะได้ขับเข้าไปถูกด้านอ่ะเราไปดูที่ฝาถังกันดีกว่าอย่างรถคันนี้นะครับ Toyota Corolla Altis นะถ้าเราลองดูครับนี่ฝาถังน้ำมันบอกเลยว่าคันนี้ต้องเติมเป็นแก๊สโซฮอลหรือว่าเป็นน้ำมันเบนซินเท่านั้นนะครับรองรับเนี่ยสูงสุดตั้งแต่ E0 ถึง E85 ซึ่ง E เนี่ยหลายคนสงสัยว่าคืออะไรใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้น้ำมันมีหลายประเภทมากส่วนที่แตกต่างกันส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นส่วนผสมของแอลกอฮอล์ครับ E ย่อมาจากคำว่าเอทานอลที่ผสมลงไปในน้ำมันเบนซินนั่นแหละนะครับ E0 ก็คือไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์เลยจนไปถึง E85 คือมีส่วนผสมของเอทานอลเนี่ยมากถึง 85% นะครับและคันนี้ก็บอกว่าเนี่ยรองรับครับเบนซินออกเทน 91 ขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เติมน้ำมันลองดูให้ดีนะว่ารถเราเนี่ยต้องเลือกชนิดของน้ำมันให้ถูกต้องไม่อย่างนั้นนะเติมผิดเนี่ยต้องมีปัญหานะเอาไปล้างเครื่องยนต์เอาไปลากอะไรเงี้ยเสียเวลาแล้วก็เสียเงินอีกหลายบาทกันเลยทีเดียวนะครับผมและนอกเหนือครับจากการเติมน้ำมันที่ถูกประเภทแล้วเนี่ยหรือว่าเติมน้ำมันพรีเมียมเพียงอย่างเดียวเนี่ยเราต้องเลือกน้ำมันที่มีคุณภาพด้วยนะทุกคน ก่อนอื่นเลยผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะสงสัยกันนะครับว่าน้ำมันชนิดเดียวกันเติมของแต่ละปั๊มจะแตกต่างกันหรือเปล่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าถึงแม้จะเป็นน้ำมันประเภทเดียวกันแต่น้ำมันของแต่ละปั๊มจะมีการใส่สาร Additive ที่ไม่เหมือนกันอ้าวแล้วไอสาร Additive ที่ว่านี่คืออะไรล่ะพูดให้งงทำไมนี่ ถ้าพูดให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆคงเปรียบเสมือนสารปรุงแต่งในอาหารที่ทำให้มีรสชาติกลมกล่อมอร่อยมากยิ่งขึ้นเมื่อใส่สาร Additive ลงไปในน้ำมันที่เราเติมในรถยนต์ก็จะช่วยเพิ่มคุณสมบัติบางอย่างเข้าไปและต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องใหม่ที่เพิ่งทำกันนะครับเป็นสิ่งที่แต่ละแบรนด์ทำกันมาหลายปีแล้วสาร Additive ที่ใส่ลงไปมีคุณสมบัติที่หลากหลายขึ้นอยู่กับแต่ละแบรนด์จะเลือกใช้โดยส่วนมากจะช่วยเพิ่มคุณภาพน้ำมันให้ดีขึ้นประเภทที่ช่วยทำความสะอาดเครื่องยนต์ก็มีอย่าว่าแต่น้ำมันเติมรถยนต์เลยน้ำมันเครื่องก็มีการเติมสาร Additive ลงไปด้วยเช่นกันนะขึ้นอยู่กับแต่ละแบรนด์แล้วแหละว่าจะมีการวิจัยพัฒนาสูตรน้ำมันของตัวเองอย่างไรจะใส่สาร Additive อะไรลงไปบ้างซึ่งมีน้อยคนนักที่จะรู้โดยส่วนมากเราจะพูดถึงแค่ประเภทของน้ำมันแค่นั้นว่าเป็นแก๊สโซฮอล์ 9591 E20 หรือน้ำมันดีเซลเพราะแต่ละแบรนด์ใส่สาร Additive ที่แตกต่างกันก็อาจขายในราคาต่างกันเช่นน้ำมันพรีเมียมบางแบรนด์โฆษณาว่าคุณภาพดีกว่าก็อาจเติมสาร Additive ลงไปเพิ่มเติมและขายในราคาที่แพงกว่าก็เป็นได้บางแบรนด์ก็เอาชื่อสาร Additive มาโฆษณาซะเลยอย่างน้ำมันคาลเท็กซ์ที่มีสารเทครอนลิขสิทธิ์เฉพาะของทางแบรนด์และยังขายในราคาเท่ากับน้ำมันปกติไม่ได้บวกเพิ่มด้วยนะ แล้วสารเทครอนในน้ำมันคาลเท็กซ์นี่ดียังไงถึงกล้าเคลมว่าคาลเท็กซ์ เทครอนแรงประหยัดพิสูจน์ได้ไปได้ไกลกว่า 8.24% ด้วยการทดสอบทางวิทยาศาสตร์หากเราไปดูคุณสมบัติที่ทางคาลเท็กซ์แถลงไว้อย่างแรกเลยช่วยเครื่องยนต์สะอาดขึ้นช่วยชะล้างและป้องกันคราบเขม่าสกปรกล้ำลึกถึงภายในทำให้เครื่องยนต์สะอาดทั้งหัวฉีดวาล์วไอดีกระบอกลูกสูบลองดูรูปที่ทางคาลเท็กซ์ถ่ายเปรียบเทียบกันจะเห็นได้ชัดเลยว่าน้ำมันคาลเท็กซ์ เทครอนช่วยเครื่องยนต์สะอาดกว่าอย่างเห็นได้ชัดมองตาเปล่าจากข้างนอกไม่เห็นกันนะครับ อย่างที่ 2 เครื่องยนต์แรงขึ้นในเมื่อเครื่องยนต์สะอาดก็สามารถทำงานได้เต็มที่เต็มกำลังเต็มสมรรถนะมีอัตราเร่งที่ดีขึ้นแต่ต้องบอกทุกคนก่อนนะที่บอกว่าแรงขึ้นไม่ได้หมายความว่าแรงเหมือนไปติดเทอร์โบหรือจูนกล่องใหม่แบบรถซิ่งนะแต่ตัวรถให้อัตราเร่งและกำลังได้อย่างเต็มประสิทธิภาพของตัวรถน้ำมันเผาไหม้เอาไปเปลี่ยนเป็นพลังงานขับเคลื่อนรถได้ดีขึ้นนั่นเอง อย่างที่ 3 ประหยัดขึ้นพอเครื่องยนต์สะอาดขึ้นแรงขึ้นก็จะช่วยลดการสึกหรอของเครื่องยนต์ยืดอายุการใช้งานประหยัดค่าซ่อมบำรุงมากขึ้นและนอกจากนี้น้ำมัน Caltex Techron ยังขายในราคาปกติไม่ได้บวกเพิ่มช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าได้อีกและจากการพิสูจน์ของ Caltex โดยเอารถไปทดสอบวิ่งในสนามพบว่าทำให้ตัวรถวิ่งได้ไกลกว่า 8.24% อีกด้วยแม่เครื่องยนต์สะอาดเร่งได้แรงเต็มประสิทธิภาพแถมยังประหยัดอีกต่างหากทำให้คนใช้รถไม่ต้องเลือกระหว่างการเติมน้ำมันเกรดพรีเมียมที่ราคาสูงไม่ประหยัดเงินในกระเป๋าหรือเลือกเติมน้ำมันราคาประหยัดแต่ได้น้ำมันอีกเกรดหนึ่งต้องนี่เลยน้ำมัน Caltex Techron ทั้งแรงประหยัดพิสูจน์มาแล้วว่าได้ทั้งคู่ เพื่อใครบางคนยังไม่รู้นะครับ จริงๆแล้ว Caltex เป็นแบรนด์ระดับโลกนะนี่คือ Chevron Corporation มีจุดเริ่มต้นตั้งแต่ปี 1936 ในอเมริกาเนี่ยหรือกว่า 87 ปีมาแล้วยาวนานมากนะฮะเขามีการค้นคว้าวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีนี้เพื่อปรับปรุงคุณภาพน้ำมันอย่างต่อเนื่อง มีศูนย์เทคโนโลยีเชฟรอนของตัวเองด้วยนะ ในเมืองริชมอนด์อเมริกานะครับและผ่านการทดสอบเนี่ยในหลากหลายสภาวะ เพื่อให้แน่ใจว่าได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด เป็นน้ำมันที่ทุกคนเนี่ยใช้กันอยู่ตอนนี้นะฮะและสำหรับคนไทยเนี่ยบางคนกลัวปั๊มคาลเท็กซ์มันมีน้อยหรือเปล่าหายากหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันนะครับมีกว่า 450 แห่งนะพร้อมเปิดให้บริการทั่วประเทศนะฮะอย่างวันนี้ที่ผมเนี่ยเอารถมาเติมน้ำมันจริงๆนะตอนนี้เราอยู่กันบนถนนครับพรานกพุทธมณฑลสาย 4 เรียกว่ามีปั๊มคาลเท็กซ์แบบนี้อยู่ด้วย ปั๊มใหญ่สะอาดสะอ้านครับสะดวกสบายมาก นอกจากน้ำมันแล้วเนี่ยครับยังมีมินิมาร์ทยังมีร้านอาหาร มีร้านล้างรถมีห้องน้ำสะอาด เรียกได้ว่าพร้อมให้ทุกคนเนี่ยใช้บริการกันแบบครบวงจรเลย สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาปั๊มน้ำมันคุณภาพเนี่ย Caltex เป็นหนึ่งในผู้ให้บริการน้ำมันระดับโลกนะที่เขาเคลมว่าน้ำมันเขาเนี่ยวิ่งได้ไกลกว่า 8.24% นะครับด้วยการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ทั้งแรงทั้งประหยัดอยากชวนให้ทุกคนเนี่ยมาลองพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองนะแล้วมาคอมเมนต์บอกเราหน่อยนะครับผมและอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยวันนี้ผมอ๊อฟขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายแหมเติมน้ำมันแล้วเนี่ยขับไปเที่ยวเชียงใหม่ดีไหมเนี่ย